ชาเขาเขียนชื่อให้ดู คนไหนที่เลือกพี่ชายกมือ เออ เลือกพี่ชาก็เขียนซะเขาเขียนชื่อ พิชชาอย่าฟ้าอย่าฟ้าไม่รับอ่ะโอเคนี่แหละ ชื่อฉันว่าคือพิชาแค่นี้แหละ อ่ะคนไหนเลือกพิชาก็เขียนชื่อพิชาใส่นี้นะ มีคนเลือกพิชาเยอะเลย อ่ะโอเค พิชาชอบเรือสีอะไรคะ
สีชมพู
สีชมพู สีชมพูเขียนว่าไงพิชาเขียนตรงนี้ เขียนสีตรงนี้ ชมพูนะดูว่าพิชาเขียนถูกไหมสีชมพู อ่ะ
ภาษาไทย
ภาษาอังกฤษ pink เขียนไง pink เอ้ยตัวอะไร P โอ้ใบใหญ่เบ้อเริ่มเกิ้งเลยดีมากเลย อ่ะ P แล้วตัวอะไรอีกคะจำได้ไหมสระอิพออิ ตัว I ตัว I เนาะทำไมยาวจังเลยมีจุดด้วยมีจุดด้วยเออ แล้วก็ตัว N ตัว N แล้วก็ตัว K เนาะเออพี่ชาชอบสีชมพูนะ โอเคนะกูดพี่ชาไปทำอ่ะคนไหนที่เลือกเจ๋ง เจ๋งมาเขียนชื่อตัวเองใหม่ที่เจ๋ง มาเขียนชื่อตัวเองใหม่ที่เขียนชื่อตัวเองออกไหมครับอย่าเพิ่งมาเพิ่งอ่ะมาเจ๋งมาเขียนตรงนี้ครับ มาเขียนตรงนี้ครับ เขียนว่าเจ๋งเขียนยังไงตัวใหญ่เหมือนพี่ชายเลย เจ๋งเก่งไหมครับ โอ้ผมชื่อเจ๋งโอ้จอเองเจ๋ง เจ๋งชอบแนวสีอะไรอ่ะเขียนสีด้วย
สี
เขียนสีด้วยนะครับอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเดี๋ยวเฝ้าคุย
เขียนชมพู
อ่ะชมพูก็เขียนไปพิงอย่าเฝ้าอย่าเพิ่งคุยอย่าเพิ่งคุยครับ อ่ะเขียนเลยสีชมพูไปดูพี่ชาสิพี่ชาสีชมพูอ่ะ pink ตัว P ตัว N โอ้ยใหญ่เบ้อเริ่มเกิ้งเลย
สุดท้ายแล้ว
เออโอเค pink นะ โอเคครับ เจ๋งก็ชอบสีชมพูเหมือนกันนะครับอ่ะไปคนไหนเลือกเจ๋งยกมือ เออ เออ เลือกเจ๋ง คนไหนเลือกเจ๋งก็
ผมเลือก
เออ เอาชื่อเจ๋งใส่ตรงนี้เธอเลือกใครครับ
เลือก
เออฮักเธอก็เขียนฮักใส่ตรงนี้นะ เขียนชื่อออกไหมฮักอ่ะแล้วก็เขียนสีที่เขาชอบใส่ตรงนี้
ครับผมเขียนวิชาแล้วก็เขียนอะไร
เขียนสีนะครับ สีที่นี่ค่ะอ๋อนักเรียน มีคนเสร็จแล้วคนที่หนึ่งเก่งมากเลยแล้วทำถูกด้วย คือแพรไหม แพรไหมบอกว่าโตโน่ชอบสีแดง แพรไหมพูดว่าอะไรคะแพรไหมโตโน่ likes a red boat ใช่ไหมคะ
ใช่
เออใช่ค่ะ อ่ะพูดเถอะโตโน่ likes a red boat พูดสิคะ
โดโน่ like a red boat.
เออ He likes a red boat. โตโน่เป็นผู้ชายต้องใช้ he แทนผู้ชาย He likes a red boat.
He likes a red boat.
คนที่สองเพไหมเอาพิชาชอบสีชมพูอ่ะพูดสิฮะพิชา likes a pink boat.
พิชา likes a pink boat.
พิชาเป็นผู้หญิงเราใช้ she แทน She likes a pink boat.
She likes a pink
อ่ะตบมือให้พี่ตบมือให้แพรไหมหน่อยค่ะ แพรไหมเก่งมากเลย ขนาดขาดเรียนนะเนี่ย แพรไหมยังรู้เรื่องและทำถูก ถูกต้องเขียนสวยงาม คะแนนเต็ม10ให้9เลย